คุณผู้ชมครับรัฐบาลก็ได้อนุมัติงบประมาณ สามร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท เพื่อจัดซื้อรถหุ้มเกราะปฏิบัติการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ซึ่งที่ผ่านมารถในชุดเก่าที่ใช้อยู่ก็ใช้มาประมาณ สิบสอง ปีนะครับ รวมทั้งรถที่เคยซื้อมาใช้ก็เป็นรถที่ดัดแปลงมาจากรถกระบะนะฮะทำให้เกิดการสึกหรอนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ทีมงานของเรามีเรื่องราวของการอนุมัติงบประมาณจากรัฐบาล เพื่อให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้มาใช้มาฝากกันครับ โดยทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาพร้อมกับระบุว่า ในส่วนหนึ่งนะครับของในเรื่องของยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ต้องมีการปรับปรุงเครื่องมือเครื่องใช้ โดยเฉพาะยานพาหนะก็คงต้องมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ โดยเชื่อว่ายานพาหนะที่เจ้าหน้าที่ใช้หากมีเครื่องป้องกันที่ดีกว่านี้ ก็น่าที่จะป้องกันความสูญเสียได้ ขณะที่ล่าสุดครับ หลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าทางคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบกลางนะครับ ในรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นวงเงิน สามร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อรถยนต์หุ้มเกราะกันกระสุนทดแทนที่ใช้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน ราคาคันละ สองจุดหกสี่ ล้านบาทนะครับ เนื่องจากรถยนต์หุ้มเกราะกันกระสุนที่ใช้อยู่ในปัจจุบันผ่านการใช้งานมาประมาณ สิบสอง ปีแล้วนะครับ ก็ทำให้มีสภาพชำรุดทรุดโทรมเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ และก็ไม่ปลอดภัยสำหรับเจ้าหน้าที่ นอกจากนี้รถที่ใช้อยู่ก็เป็นการดัดแปลงจากกระบะ สี่ ประตู โดยติดตั้งแผ่นเหล็กแล้วก็แผ่นเกราะต่างๆ รวมทั้งกระจกกันกระสุนเพิ่มเติมทำให้มีน้ำหนักมากกว่าปกติมากกว่ารถกระบะทั่วไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมนะครับ หรือว่า หนึ่งจุดห้า ตัน ส่งผลให้ช่วงล่างและก็เครื่องยนต์เกิดการสึกหรอเร็วกว่าปกตินะครับ ซึ่งมีจำนวน สองร้อยสิบหก คัน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กำลังจะดำเนินการขายทอดตลาดจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน จึงมีความจำเป็นที่จะต้องจัดซื้อรถยนต์หุ้มเกราะกันกระสุนทดแทน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ใช้ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องต่อไปครับ ครับก็เป็นเรื่องของการอนุมัติงบประมาณจากทางครม.นะครับที่อนุมัติมา สามร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทในการจัดซื้อรถหุ้มเกราะเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ อย่างที่บอกนะครับก็รถชุดเก่าก็เป็นรถที่ดัดแปลงขึ้นมานะฮะมีน้ำหนักมากนะครับในส่วนของการใช้รถหุ้มเกราะในพื้นที่นะครับจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยส่วนมากก็จะป้องกันได้เฉพาะกระสุนปืนนะครับยิงในการยิงนะฮะแต่ว่าการที่วิ่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อันตรายส่วนมากที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ก็คือการใช้ระเบิดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะมีการอนุมัติในการจัดซื้อรถหุ้มเกราะก็คงช่วยได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะ ป้องกันการยิง จากอาวุธปืนเท่านั้นนะครับขอบคุณข้อมูลข่าวจากเฮียบุ๋มยะลาติดตามเรื่องราวรายละเอียดต่างๆเหล่านี้จากทีมงานของเราในช่วงต่อไปนะครับสวัสดีครับ